สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีกระเป๋าจาก Coach Outlet มาฝากคุณอีกแล้วค่ะ ใบนี้เป็น mini camera นะคะ แต่เป็นคอลเลกชันพิเศษที่ทางโค้ชได้ออกมาใหม่ล่าสุดเลย ตัวกระเป๋าเป็นหนังนิ่มนะคะ ส่วนสายก็มีความพิเศษ ปกติเราจะเห็นว่า mini camera รุ่นเก่านั้น ตัวสายไม่สามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้ แต่ปรับได้แล้วก็เป็นสายแบบหนัง แล้วก็สายมีเส้นเล็ก แต่พอเป็นคอลเลกชันใหม่เนี่ย ตัวสายเป็นสายแบบสปอร์ต หรือจะเรียกกันว่าสายใหญ่ ตัวสายสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋านำไปใช้กับใบอื่นได้ แล้วสายสะพายของรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษ น่ารักมากๆเลยค่ะ มันมีตัวลวดลายที่เขาปักลงบนสายเป็นรูป ผีเสื้อแล้วก็สายรุ้ง คอลเลกชันนี้เนี่ยมีความน่ารัก ตรงนี้เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้ขอเป็น mini camera ก่อนแล้วส่วนรุ่นอื่นเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสแอดมินจะนำมาฝากคุณ ตัว tag ก่อนนะคะ ปกติเราจะเห็นว่า tag ของกระเป๋าเนี่ยมันจะห้อยอยู่กับตัวกระเป๋าใช่ไหมคะ แต่ mini camera รุ่นนี้เนี่ยตัว tag จะมาห้อยอยู่ที่ตัวสายสะพายยาวค่ะเป็น tag หนังนะคะ ส่วนสายอย่างที่แอดมินเคยเกริ่นไว้เบื้องต้นนะคะว่าตัวสายมีความพิเศษคือมีลวดลายอยู่ที่สาย ส่วนตัวกระเป๋านั้นเป็นหนังนิ่มค่ะ ขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามือเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง ความสูงของตัวกระเป๋าจากบนลงล่างอยู่ที่ ห้า นิ้ว ส่วนความหนา อยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ ใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ใส่ได้นะคะ ส่วนกระเป๋าสตางค์แอดมินขอแนะนำให้เป็นไซส์ medium ลงมา หก นิ้วครึ่ง ห้า นิ้ว สี่ นิ้ว อันนั้นใส่ได้หยิบจับใช้งานได้สะดวก อันนี้แอดมินซูมตัวสายที่บอกว่าเป็นลวดลายปักผีเสื้อแล้วก็สายรุ้งให้คุณดูนะคะ มันจะปักแค่ด้านเดียว ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นลวดลายธรรมดานะคะ Material ตัวโลโก้ตัวจับซิป อันนี้เนี่ยเป็นสีทอง ส่วนตัวกระเป๋า ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยไม่มีลวดลายใดๆนะคะ ยกเว้นด้านหน้าที่มีโลโก้รถม้าแล้วก็โลโก้ของแบรนด์ ส่วน ตรงก้นไม่มีปุ่ม ด้านหลังค่ะ ด้านหลังของตัวกระเป๋าเนี่ยจะมีช่องอยู่ ช่องตรงนี้เนี่ยคุณสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่อยากใส่ไว้ภายในซิป เนื่องจากว่ามันติดขัดเรื่องการใช้งานต้อง เปิดปิดซิป เราสามารถไว้ด้านนอกได้ มาดูที่ป้ายราคาแล้วก็ตัว Care card กันบ้างค่ะ ภายในเนี่ยมันจะมีช่องใส่ credit card หรือว่าช่องใส่บัตรอยู่ สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีช่อง main หลักอีกหนึ่งช่องให้คุณได้ใช้งาน ส่วนความยาวของสายค่ะ แอดมินลืมแจ้งไปความยาวของสายสะพายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม คุณสามารถใช้งานแบบ cross body ได้สะพายไหล่ก็ได้ ส่วนป้ายราคาเนี่ยก็จะแจ้งประเทศที่ผลิต แล้วก็ตัวรหัสของตัวสินค้านะคะ ส่วนในตัวของ care card ค่ะ care card รุ่นใหม่จะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนแล้วเข้าไปในระบบของเขาเลย ถ้าคุณอยากได้กระเป๋าสักหนึ่งใบค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ ขอให้ mini camera ใบนี้เป็นตัวเลือกของคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากระเป๋าจาก USA ค่ะ